และพันตำรวจเอกพัฒนชัยปาละสุวรรณผู้กำกับสภ.สะเดา เดินทางเข้าเยี่ยมนะครับนางสาวมนัสนันอายุ 19 ปีนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายคลุ้มคลั่งบุกยิงครูและนักเรียนในโรงเรียนพระตรงประธานคีรีวัฒน์เมื่อวานนี้นะครับ และก็ยืนยันว่าทางจังหวัดจะเร่งดูแลช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างเต็มที่ ส่วนนางสาวมนัสนันได้รับบาดเจ็บบริเวณปลายคางต้นคอและขาเล็กน้อยจากการกระโดดลงมาจากอาคารเรียนชั้น2ครับเพื่อหนีเอาตัวรอด ก็อาการก็ปลอดภัยนะครับ และก็ท่านรัฐศาสตร์ท่านผู้ว่าก็บอกว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับผู้บาดเจ็บทั้งสองรายไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้นะครับแก่ผู้บาดเจ็บและครอบครัวนะครับ ก็ น้องมนัสนันบอกว่าตอนนี้ กำลังเรียนอยู่ชั้นม.6 ยืนยันจะกลับไปเรียนที่โรงเรียนเดิมตั้งเป้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ และ สมเด็จพระสังฆราชสดุดีความกล้าหาญนะครับของท่านผอ.โรงเรียนนะครับวันนี้สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชได้ออกหนังสือเรื่อง ประทานพระกรุณาระบุด้วยความทราบฝ่าพระบาท เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกว่าตามที่เกิดพยันตรายในพื้นที่โรงเรียนพระตรงประธานคีรีวัฒน์ตำบลพระตรงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์เป็นเหตุให้นางสศิพัฒน์สินสโมสรผู้อำนวยการโรงเรียนพระตรงประธานคีรีวัฒน์ ผู้ยอมเสี่ยงชีวิตเข้าเป็นตัวประกันแทนบรรดานักเรียนได้รับบาดเจ็บและถึงแก่กรรมจากเหตุการณ์ดังกล่าวเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชมีรับสั่งทรงสดุดีในความกล้าหาญและเสียสละนับเป็นวีรกรรมซึ่งบังเกิดจากคุณธรรมอันสูงส่งยิ่งทรงปลงธรรมสังเวชและมีพระบัญชาโปรดให้ไวยาวัจกรจัดปัจจัยเท่าจำนวน 20,000 บาทประทานช่วยการศพพร้อมทั้งโปรดประทานผ้าไตร1ไตรและไม้จันทร์1ช่อมอบให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเชิญไปในการพระราชทานเพลิงศพ
อืม
ท่านผู้ชมฮะ สมเด็จพระสังฆราชยังทรงทำบุญให้
ใช่ ใช่ นี่นะฮะแล้วก็วันนี้มีคนที่ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะครับเพราะว่ามันมีข่าวลือว่าคนร้ายที่บุกเข้าไปในโรงเรียนนั้นแล้วก็ไปตามหาคุณครูคนหนึ่งที่ชื่อครูเจเลยเนี่ยนะ วันนี้ เฟซบุ๊กของครูเจนะครับ ก็ได้โพสต์ข้อความจากครูเจนะฮะที่ส่งถึงทุกคน เฟซบุ๊กของคนชื่อลาดานาทีนะฮะโพสต์ข้อความจากครูเจ ข้อความจากครูเจบอกว่าช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงเวลาที่มันมีความชุลมุนวุ่นวายมาก
เออ
จนถึงเกือบเที่ยงคืน ทำให้ไม่สามารถรับสายใครได้เจ้าตัวยอมรับว่าวินาทีนั้นคิดว่าต้องตายแล้วแต่ก็รู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูกที่รอดชีวิตมาได้ราวกับปาฏิหาริย์ จากครูเจพี่เจน้องเจของทุกคน เมื่อวานรับสายไม่ได้จริงๆเพราะว่าอยู่ในช่วงวุ่นวายจนถึงค่ำเกือบเที่ยงคืนคิดว่าต้องตายแล้วครับในใจเมื่อวานโล่งไม่มีอะไรเลยรอดมาแบบไม่น่าเชื่อ ประเด็นสำคัญที่ครูเจชี้แจงก็คือสาเหตุที่ผู้ก่อเหตุพยายามหาตัวโดยบอกว่าน้องสาวของคนก่อเหตุเป็นนักเรียนในที่ปรึกษาของตัวเองและมีปัญหาเรื่องการขาดเรียนบ่อย จากข้อมูลทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ก่อเหตุมีปากเสียงทะเลาะกับน้องสาวและพ่อที่บ้านจนเกิดอาการคลุ้มคลั่ง จากนั้นจึงบุกมาที่โรงเรียนมีเจตนาจะมาพูดคุยกับครูเจเรื่องการเรียนของน้องสาวไม่ใช่เรื่องการถูกลงโทษตามที่เข้าใจผิดกันนะฮะครูเจปฏิเสธกระแสข่าวจากสื่อบางสำนักที่รายงานไปว่า ครูเจไปตีหรือทำโทษ จนทำให้พี่ชายโกรธ
อืม
นะฮะซึ่งตรงนี้ไม่เป็นความจริงนะฮะ
เออ
แล้วก็เราบอกด้วยว่าตัวเองเป็นครูที่ใจดีที่สุด นี่
อืม
ที่คนร้ายเรียกหาครูเจเพราะว่าน้องสาวของเขาเป็นนักเรียนห้องของครูเจ เด็กนักเรียนคนนี้ขาดเรียนบ่อยผู้ก่อเหตุก็เลยทะเลาะกับน้องและพ่อที่บ้านแล้วก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งเลยจะมาหาครูเพื่อพูดคุยเรื่องการเรียนของน้อง สาเหตุน่าจะประมาณนี้
อืมอืม
แต่ข่าวที่บอกว่าครูเจ ตีเด็กทำโทษเด็กโกรธ อันนี้ไม่เป็นความจริง
อืม
นะฮะ นี่นะฮะแล้วก็พ่อของเด็กก็ยืนยันว่า คนที่ก่อเหตุเนี่ย มีปัญหาทางจิต
เออ
มีปัญหาทางจิตและด้วยความที่ฐานะทางบ้านก็ไม่ค่อยดีและประกอบกับติดยาเสพติด
นี่แหละตรงนี้แหละ
นะช่วงหลังก็เลยไม่ได้กินยาบำบัดเรื่องปัญหาทางสมองปัญหาทางจิตมันก็เลยเกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมาแบบนี้
ใช่
นี่นะฮะ
และวันนี้ที่วัดยูงทอง ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับท่านนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพิธรรมศพ คุณศศิพัฒน์สินสโมสรท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพระตรงประธานคีรีวัฒน์ ก็บรรยากาศโศกเศร้านะฮะ ครอบครัวญาติ เพื่อนครูนักเรียนประชาชนมาร่วมแสดงความอาลัยกันนี่ท่านรัฐมนตรีก็ปลอบนะ เหตุการณ์ครั้งนี้ ท่านรัฐมนตรีบอกว่าถือเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของกระทรวงและวงการศึกษาของจังหวัดเพราะผอ.ศศิพัฒน์เป็นครูที่มีความเป็นครูสูงทุ่มเทสร้างผลงานด้านการศึกษาและคุณความดีมาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลากว่า 15 ปีของการทำหน้าที่แล้วก็แสดงเห็นถึงความเสียสละและความกล้าหาญอย่างยิ่งยวดในวินาทีวิกฤตนะฮะ นี่นะครับ ท่านนฤมลให้กำลังใจและมอบเงินส่วนตัวเพื่อช่วยเหลือแก่ครอบครัวผอ.ศศิพัฒน์พร้อมให้กำลังใจคณะครูและนักเรียนยืนยันว่ากระทรวงจะดูแลช่วยเหลืออย่างเต็มที่ทั้งในด้านสวัสดิการและมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษานะครับ นี่ครับ วันนี้ท่านที่เล่นโซเชียลก็คงจะได้เห็นนะฮะ
อืม
เมื่อวานนี้โอ้โหคนถ่ายคลิปนะฮะ โดยเฉพาะ ซีนตอนที่น้องนักเรียนคนหนึ่งที่วิ่งออกมาจากข้างใน แล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจอยู่ภายนอกแล้วก็ไทยมุง
อืม
แล้วเด็กถูกยิงที่ท้องอ่ะ
อืม
วิ่งมาเลยวิ่ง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  นะแล้วก็พอเจ้าหน้าที่เห็นก็เปิดประตูเข้าไปช่วยอุ้ม เด็กหมดแรงพอดีเลย
อืมใช่
โดนยิงเข้าที่ช่องท้องด้านซ้าย นี่ฮะนี่ตอนนี้แหละท่านผู้ชมฮะ เฮ้ยทีมงานเก่งนะหาได้นะ นี่ฮะ
ตอนนี้เจ้าที่ไปถึงแล้ว
เจ้าหน้าที่ไปถึงอุ้มเลย
อืม
อุ้ม อ๋อนี่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เปล่า
เด็กกำลังวิ่งหนีออกมาหนึ่งคนนะครับ
นี่อันนี้ลองดูฮะ
เป็นตัวประกัน เด็กที่เป็นถูกจับเป็นตัวประกันกำลังวิ่งออกมานะครับหนึ่งคน เอ้าโดนยิงครับ เด็กโดนยิง เด็กโดนยิงครับ เด็กโดนยิง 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 เด็กโดนยิง
น้องวิ่งมาแล้วก็ วิ่งมาจนหมดแรงพอดีอ่ะ
อืมอืม
นะก่อนจะถึงประตูใหญ่ โอ้โหวันนี้ดูคลิปกันฉ่ำเลยท่านผู้ชมฮะ ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปแบบ พร้อมกับอาวุธพร้อมเลยนะฮะไอ้คนก่อเหตุนี่โชคดีนะ เพราะดูตามสภาพแล้วโอ้โหไม่ตายนี่ถือว่าโชคดีมาก
ใช่
นะฮะ โอ้ก็ขอแสดงความเสียใจกับ แม่ ก็ผู้สูญเสียมีอยู่คนเดียวแหละก็คือท่านผอ.นี่แหละ
ใช่
น่าเสียดายมากนะฮะ โดนยิงทะลุเลยอ่ะ
อืม นี่ ท่านผู้ชมฮะ ก็ วันนี้ รองศาสตราจารย์ดร.พูนสุขเจนพานิชวิสุทธิพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน รามาพยาบาลผู้อำนวยการโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กนะครับว่าเห็นลูกสาวของทหารผู้เสียชีวิตร่ำไห้เสียใจแต่หนูเข้มแข็งมากอยากฝากไปบอกว่าถ้าอยากเป็นพยาบาลแห่งอนาคต ครูและอาจารย์ทุกคนของโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ยินดีต้อนรับหนูเข้าเรียนโดยโควต้าพิเศษ ไม่ต้องสอบเพราะเราเชื่อว่าหนูต้องมี DNA ที่เสียสละจิตใจดีจากคุณพ่อและต้องเป็นพยาบาลที่ดีแน่นอนใครรู้จักน้องฝากบอกด้วยนะคะ นี่นะน้องผู้หญิงคนนี้ก็คือเด็กหญิงจุฑามาศศรีจุ้ยจ้ายหรือว่าน้องปิ่นมุกนะครับน้องคนนี้เนี่ยเป็นลูกสาวของจ่าสิบเอกธีรยุทธ์ศรีจุ้ยจ้ายหรือว่าจ่าจุ้ย ทหารจากกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่13นะฮะ ค่ายเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์อุดรธานี ก็ท่านสละชีพเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยเมื่อ 28 กรกฎาคม เดี๋ยวนะฮะ
จำได้
ทางผอ.โรงพยาบาลพยาบาลรามา ก็ โพสต์เฟซบุ๊กเลยใครรู้จักน้องคนนี้บอกด้วยคือให้เข้ามาเรียนเลยอะ จนจบปริญญาตรีนะฮะ นี่น้องปิ่นมุก
ก็จะเป็นเด็กนักเรียนที่เราจำได้ตอนที่ทหารที่เราพลีชีพชุดแรก
ครับ
นะชุดแรกน้องคนนี้แบบ น่าเวทนามากนะ ตอนนั้นนะ ร้องไห้แบบ แล้วก็ ในขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมฮะ ครอบครัวของทหารที่พลีชีพนะไม่ว่าจะเป็นทุกหน่วยโดยเฉพาะทางหน่วยงานทหารไม่มีทอดทิ้งนะครับเมื่อวานนี้ทาง กองทัพ บกนะครับ ก็ได้ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 นะครับพลตรีธนกฤษพันรอดผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 ให้การต้อนรับและรับรายงานตัวทายาทวีรบุรุษ2ท่าน นะครับเข้ารับราชการเป็นข้าราชการกลาโหมพลเรือนชั้นสัญญาบัตรสังกัดกองทัพบกเพื่อทดแทนกำลังพลที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่นายณทีผาสุขพี่ชายบรรจุในตำแหน่งนายทหารโภชนาการโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อัตราร้อยเอกบรรจุทดแทน10 เอกอมรินทร์ผาสุขซึ่งพลีชีพจากเหตุการณ์ปะทะกับเขมรเมื่อ 28 กรกฎาคมนะฮะ นางสาวนิติยาน้อยโคตรน้องสาวครับบรรจุในตำแหน่งพยาบาลโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อัตราร้อยเอกบรรจุทดแทน10 เอกกฤษดาน้อยโคตร ซึ่งพลีชีพจากเหตุการณ์ปะทะกับกัมพูชาเมื่อ 25 กรกฎาคม นี่ท่านผู้ชมฮะทางกองทัพบกขอเชิดชูเกียรติความเสียสละของวีรบุรุษผู้ล่วงลับและพร้อมดูแลครอบครัวกำลังพลให้ก้าวเดินต่อไปได้อย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรี นะฮะตอนที่ไม่มีข่าวเนี่ยท่านผู้ชมฮะทางกองทัพไม่ได้เพิกเฉยนะฮะไม่ได้เพิกเฉยบรรจุเห็นไหมฮะ
อืม
ถามครอบครัวว่าจะให้ใครทำงานต่อ รับราชการต่อ
ครับ
นะฮะ ก็สองท่านนี้จากสองท่านที่พลีชีพแล้วก็จะทุกท่านแหละ
อืม
ทุกท่าน นะฮะแล้วก็ทุกวันเนี่ยทางนายทหารเนี่ยก็จะไปดูแลครอบครัวนะไปเยี่ยมเยียนครอบครัว
ใช่ใช่
นะฮะ นี่ตั้งแต่พลีชีพรอบแรกท่านผู้ชมฮะ เรานำมาเสนอให้ทราบนะฮะว่าที่เห็นเงียบๆไปเนี่ยนะฮะแม้จะไม่ได้รบกันแล้วเนี่ยนะครับ สำหรับครอบครัวผู้สูญเสียกองทัพและก็รัฐบาลดูแลนะฮะ
อืม ไม่ได้ทอดทิ้งนะฮะ
ใช่
นี่นะฮะแล้วก็วันนี้นะครับ ที่ หน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับก็คุณพ่อคุณแม่ของพลทหารปริวัติมีมานะ ซึ่งเป็นทหารรายล่าสุดที่ไปเหยียบทุ่นระเบิดแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับวันนี้ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณแม่คุณบัวผันนะครับคุณพ่อคุณอัมพร แล้วก็ญาติพี่น้อง ไปเยี่ยมพลทหารปริวัตินะครับ นี่นะคุณแม่ก็บอกก็ตกใจมากหลังจากที่รู้ข่าวว่าลูกชายเหยียบกับระเบิดนะเป็นห่วงมาก เสียใจนะแต่ก็ภูมิใจที่ เป็นการ ทำหน้าที่ในการปกป้องชาติบ้านเมืองนะฮะ นี่คุณแม่คุณพ่อ
อืม
ส่วนอาการของพลทหารปริวัตินะครับ ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์บอกว่าอาการปลอดภัยดีแล้วนะครับขาข้างขวามีการฉีกขาดอย่างหนักเสียเลือดมาก ก็ตอนนี้ให้เลือดแล้วก็ผ่าตัด พร้อมกับทีมศัลยกรรมได้ ทำการผ่าตัดแล้วก็คงขาขวาเอาไว้ได้ให้ดีที่สุดนะฮะ
อืมอืม
Top News ของเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 5 นะครับ โอกาสนี้จึงอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชม ซึ่งเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ ในบ้านหลังนี้ของเรา สมัครเป็นสมาชิก Top Fan Top Member เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุน Top News แล้วจะได้รับน้ำจิตน้ำใจเล็กๆ น้อยๆจากลูกหลานชาว Top News ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าและบริการต่างๆ แล้วที่พิเศษ เราจะมีของรางวัลจับฉลาก มีทั้งทองคำมีทั้ง voucher ต่างๆ เพื่อเป็นน้ำจิตน้ำใจและได้ร่วมสำหรับการสนับสนุน Top News ต่อไป Top News ยังคงยืนหยัดปฏิบัติภารกิจปกป้องสถาบันหลักของชาติ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์นำเสนอข้อมูลข่าวสารความจริงอย่างจริงใจต่อท่านผู้ชมเช่นเดิมครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ